สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ผู้บริหารน้ำตาลขอนแก่นมองมาตรการรัฐสกัดฝุ่นก็คือฝุ่นการเผาอ้อยหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มราคารับซื้ออ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ยังไม่สะท้อนต้นทุนจริง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า เค เอส แอล นั่นเองก็ได้มีการเปิดเผยว่าบริษัทนะคะได้ตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐด้วยการลดปริมาณการรับซื้ออ้อยที่ถูกเผานะคะ หรือว่าอ้อยไฟไหม้นั่นเอง ซึ่งในฤดูกาลหีบปี หกเจ็ดทับหกแปด บริษัทนะคะมีปริมาณอ้อยไฟไหม้เฉลี่ยกลุ่มทั้งกลุ่มอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบ สามจุดสี่ ล้านตันนะคะ ในของ สามสิบสี่ สามจุดสี่ ล้านตันในปัจจุบันซึ่งช่วยก็คืออยู่ภายในกรอบอัตราไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ยังสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐในการลดการเผาอ้อยก็คือลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูกาลเผานะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามมาตรการของภาครัฐที่ออกมานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีส่วนในการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บรรเทาผลกระทบให้ประชาชนโดยรวมของประเทศ แต่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามาตรการดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงต่อเกษตรกรชาวไร่อ้อยในเรื่องของต้นทุนการเก็บเกี่ยวที่เพิ่มขึ้นค่ะสำหรับมาตรการภาครัฐที่เพิ่มราคาซื้ออ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะคะ ไม่ได้สะท้อนถึงต้นทุนการเก็บเกี่ยวอ้อยสด สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน ในขณะที่อ้อยเผานะคะ มีต้นทุนการเก็บเกี่ยวที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน จึงทำให้ยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการลดปริมาณอ้อยเผาได้ในทุกพื้นที่ค่ะ ขณะที่อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายนะคะกำลังตกเป็นจำเลยสังคมในด้านการสร้างมลพิษทางอากาศ กับมีข้อมูลจากโครงการขายคาร์บอนเครดิตจากอ้อยนะคะ เปิดเผยถึงปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อ้อยอายุ หนึ่ง ปีสามารถดูดซับอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย กิโลกรัมคาร์บอนนะคะต่อไร่ ถึงแม้ในกระบวนการปลูก การใส่ปุ๋ยตัดอ้อยและขนส่งถึงโรงงานจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมคาร์บอนต่อไร่ ก็ยังไม่ก็ยังสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สี่พันสี่ร้อย กิโลกรัมคาร์บอนต่อไร่นะคะ ซึ่งอ้อยสดสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สี่พันสี่ร้อย กิโลกรัมคาร์บอนต่อไร่ค่ะ สำหรับการคาดการณ์รายได้งวดปีของ หกเจ็ดทับหกแปด โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังมีอ้อยเข้าหีบเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งฤดูกาลนี้ก็คือ หกเจ็ดทับหกแปด ปริมาณการอ้อยทั้งระบบของประเทศนะคะ จะอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านตันค่ะ เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกหกทับหกเจ็ด ซึ่งอยู่ที่ สิบสองล้าน แปดสิบสอง ล้านตันค่ะ เนื่องจากได้รับปัจจัยสนับสนุนปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นด้วย และก็เกษตรกรนะคะ หันมาปลูกอ้อยเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ บริษัทมีกำไรสุทธิ เก้าร้อยสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เก้าร้อยสี่ ล้านบาทนะคะ จากปัจจัยราคาน้ำตาลโลกในตลาดอยู่ในระดับสูงค่ะ และก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทอ่อนค่า จึงทำให้ในปี หกเจ็ด บริษัทมีกำไรใกล้เคียงกับปี หกหก ก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หกห้า ถึงเดือนตุลาคม หกหก นั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ประกาศปรับลดดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อกำไรรวมของบริษัท อย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากสัดส่วนรายได้หลักของบริษัทมาจากธุรกิจน้ำตาล แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ